Z T V.
สวัสดีครับพบกับเราสองคนนะฮะคุณผู้ชมครับในช่วงของ
สวัสดีครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ครับวันนี้ครับเราพูดถึงนี่เลยฮะ All New Isuzu Mu X ตัวใหม่โฉมใหม่ล่าสุดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พูดคุยในเรื่องของความเป็นมาเป็นไปกันแล้วนะครับว่ามีการปรับลุคเปลี่ยนอะไรกันบ้างวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันเลยนะครับกับโฉมนี้ฮะสวยงามอลังการยิ่งใหญ่แค่ไหนนะฮะกับการออกแบบที่ดูหรูหราขึ้นเยอะเลยให้พี่ยุทธแนะนำหน่อยครับ
ครับ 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 อย่างที่น้องแอมได้เกริ่นไว้นะครับว่าในครั้งนี้ All New Isuzu Mu X ได้เน้นอย่างมากครับที่จะเพิ่มเติมในส่วนของความหรูหราเข้าไป อยากให้รถคันนี้นั้นมีความภูมิฐานหรูหรา แล้วก็สะท้อนบุคลิกของผู้ใช้อย่างแท้จริง อยากจะเรียนครับว่ารถยนต์ครั้งนี้นั้นมีการปรับในส่วนของตัวถังให้กว้างมากขึ้นทางล้อหน้าล้อหลัง
ครับผม อืม
ฐานล้อยาวขึ้นแต่ทั้งคันก็คือเป็นแบบลักษณะที่ขับคล่องง่ายๆ
อืม
เริ่มต้นตั้งแต่ด้านหน้าครับก็คือเขาออกแบบในส่วนแม้แต่กระจังหน้า ใช้โครงสร้างของวัสดุหลากหลาย ยกตัวอย่างอย่างเช่นทังสเตน
อืม
โครเมียม piano black แล้วก็สิ่งสำคัญที่สะท้อนแบบค่อนข้างอย่างชัดเจนคือเรื่องของไฟหน้า
อืม
ก็คือ Isuzu by แอล อี ดี ไฟที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่เป็น Daytime Running Light นะครับเขาใช้เป็นแบบ Aero Signature หมายความว่าทันทีที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ติดไฟ Daylight ยังไม่ทำงานนะครับ เขาจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเข้าเกียร์เดินหน้าปลดเบรกมือลง แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นแบบ Aero Signature ตอนกลางคืน
อืม
ไฟตัวนี้ก็คือหรี่ลง แล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ ไฟต่ำไฟสูงเป็นไฟที่เป็นหลอดสีขาวที่เรียกว่า Bi แอล อี ดี ไฟตัดหมอกด้านล่างก็เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดตรงนี้นั่นคือส่วนที่เป็นองค์ประกอบสำคัญข้างหน้าสำหรับครั้งนี้ครับ All New Isuzu Mu X นั้นมีการติดตั้งในส่วนของล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ใช้ยางขนาด สองหกห้าทับห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ การออกแบบล้อจะเน้นที่ความสปอร์ตหรูหรา
ครับผม
มาพร้อมๆกับความ dynamic จากการมองด้านหน้ามาสู่ด้านข้าง สังเกตนะครับว่านี่คือทิศทางการออกแบบรถยนต์ในอนาคต
อืม
ก็จะต้องเน้นย้ำว่าถ้าขับรถคันนี้ในเมืองดูแล้วให้ความหรูหรา ให้ความสปอร์ตปราดเปรียว ถ้าขับรถคันนี้ออกทางไกลขับออกนอกเมืองนั่นหมายความว่ารถคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของตัวถังให้ความมั่นคง
ครับผม อืม
ทีนี้ถ้าน้องแอมลองมองดูนะครับ ประตูหน้าจะใหญ่ขึ้นประตูหลังก็จะใหญ่ขึ้น
ครับผม อืม
ที่พี่บอกตั้งแต่ต้นครับว่าความกว้างล้อหน้ากว้างขึ้น
ครับผม
ฐานล้อยาวขึ้นแต่ทั้งคันคือยาวคล้ายๆเดิม
อืม อืม
ก็จะส่งผลให้การโดยสารทั้งตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง และตอนที่สาม นั่งสบาย
อืม
แล้วก็ยังจะต้องเน้นนะครับว่าในส่วนของหลังคานั้นก็จะมีในส่วนของ
ครับผม
roof rail
โอ้โห
ราวหลังคา สามารถที่จะมีการติดตั้งในส่วนของชุดอุปกรณ์ที่เป็นชุดคานบนหลังคา ติดตั้งอะไรต่างๆได้อย่างมากมาย
อันนี้เพิ่มเข้าไปง่ายเลยนะครับเวลาที่จะติด
ใช่ครับก็คือเขาถอดฝาปุ๊บเราก็ใส่อะไรได้เลยติดตั้งด้วยมือของตัวท่านเองไม่ยาก
โอ้ ครับผม เป็นรางยึดแบบแข็งแรงมาให้เลยครับผม
ใช่ครับ ก็คือเป็นรถที่ขับในเมืองก็คือให้ภาพลักษณ์ที่หรูหรา ขับทางไกลก็เน้นที่ความมั่นคงปลอดภัยแล้วก็ดูดี ต้องเรียนว่า ในรายละเอียดต่างๆที่มีมากมายรถยนต์คันนี้ด้านหลังดูน่าเกรงขาม
ครับ ครับ
ดูหรูหรา แล้วก็อยากจะเน้นครับว่าทุกๆการออกแบบจะต้องเน้นในรายละเอียด และสิ่งสำคัญครับก็คือเมื่อด้านหน้าไฟหน้าออกแบบที่เป็นแบบ Isuzu Bi แอล อี ดี เนี่ยเป็นแบบ Aero Signature ด้านหลังครับก็คือเป็นแบบ Winglet Signature
อื ม
เป็นเส้นสาย สาม ชั้นของ แอล อี ดี ทุกอย่างมาครบหมดของรถยนต์ยุคใหม่ และเพื่อเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทางลูกค้าท่านผู้ใช้รถนะครับ ครั้งนี้ก็มีการติดตั้งในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้า เราสามารถที่จะเปิดท้ายด้วยกุญแจรีโมทเปิดจากในรถยนต์หรือแม้แต่ตรงนี้ครับ
ครับผม
และในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านั้นสามารถที่จะปรับตั้งความสูงได้
ครับผม อืม
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการตำแหน่งที่ต่ำลงนะครับ ตรงนี้ นี่คือตำแหน่งที่เราคิดว่าเราถูกใจแล้วเนื่องจากว่ารูปร่างของผู้ใช้รถอาจจะไม่สูง
ครับผม
ก็กดแช่ไว้ครับ ตอนนี้ตำแหน่งใหม่ได้ล็อกเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ลองดูนะครับ ตอนนี้ปิดก่อน
ครับผม
ปิดเสร็จเปิดมาครั้งต่อมาก็คือจะเป็นจุดที่เราตั้งความสูงไว้แค่นี้แล้วนะครับ
อ๋อ
สังเกตดูนะครับ
ครับผม อืมก็อยู่ในตำแหน่งเดิม
นี่ครับ และเราสามารถที่จะกดยกเลิก แล้วก็กลับไปตำแหน่งที่ฝาท้ายเปิดสูงสุดก็ได้
อืม
ทั้งหมดนี้ก็คือทำมาเพื่อที่จะเน้นย้ำว่าความหรูหรามาพร้อมกับอรรถประโยชน์ใช้สอยสูงสุดกับใน
ครับผม
All New Isuzu Mu-X ครับ
ได้ดูโดยรวมไปแล้วนะครับ ด้านหน้าด้านข้าง ด้านท้าย สวยงามลงตัวกับคอนเซปต์ที่เขาเน้นความหรูหรามากขึ้นนะครับ ยังไงอยากจะฝากคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะครับ ไปสัมผัสตัวจริง ไปลองดูกันใกล้ๆเลยนะฮะที่โชว์รูมของ
ครับ
Isuzu ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะฮะในช่วง
ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X